สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเออหมาสายฟ้านะ อี วี รู้จักเปล่าผมเล่นเป็น อี วี นะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่มี creature ใหม่ออกมาใช่ไหม creature ใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหมาใช่ไหมตระกูลหมาดังนั้นเราก็เลยกลายเป็นหมานะเพราะผมยังไม่มีตัวนะมันเป็นตีหมาวิญญาณใช่ไหม creature ตัวใหม่นะดังนั้นเดี๋ยวเราล่าหมาวิญญาณกินกันดีกว่านะเราก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตล่าเนื้อนะเราก็สามารถลงน้ำได้แถมพ่นสายฟ้าแถมช็อตดาดได้ด้วยนะช็อตดาดคืออะไรไม่รู้จักหรอกไอเด็กน้อยเอ้ยเอาเป็นว่าวันนี้เราก็จะใช้ชีวิตรอดให้ถึงสองร้อยปีนั่นเองนะท่านผู้ชมน่าจะถึงสองร้อยปีได้ง่ายอยู่หรอกนะตัวนี้นะเพราะว่าเป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างมีขนาดปานกลางนะนั่นคือ tier สามนั่นเองแต่เขาว่ากันว่าการล่าของมันน่ะ tier สามนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดแล้วเว้ยการล่าน่ะเห็นตัวนั้นไหมท่านผู้ชม นั่นคือตัวแรกที่ผมจะล่ามันห้องห้อง หมาป่าล่าเนื้อหมาป่าล่าเนื้อ หมาป่าล่าเนื้อ หมาป่าล่าเนื้อ ไอ้น้อง หมาป่าล่าเนื้อมาแล้ว อืมเรียบร้อยได้เนื้อกินแล้วเว้ยวู้ เป็นไงหมาป่าล่าเนื้อผมบอกแล้ว tier สามนี่เล่นสนุกสุดแล้วนะไม่เหมือนพวก tier ห้าเดินก็ช้าทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้นะ เฮ้ยมาเล่นตัวเล็กนี่แหละนะทำได้หลายอย่าง อืมกินจนหมดโอ้อิ่มสบายสบายตูดอะเออบอกเลยวู้ฮู้ อืม ไปตามหาแหล่งน้ำกันดีกว่ามันจะมีคนเล่นเป็นหมาป่าพูดผีป่ะวะเนี่ยวันนี้หมาป่าวิญญาณเนี่ยสองสายพันธุ์เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมล่าเลยนะหมาป่าสองสายพันธุ์นี้ตอนแรกผมนึกว่าจะอยู่ประมาณ tier สี่นะที่ไหนได้อยู่ tier สามนะผมก็เลยใช้ตัว tier สามตัวนี้แหละนะผมจะเลยล่ามันเองจะเลยล่าทุกคนนะดูหน้าดิโคตรเท่เลยไอ้น้องพี่นี่แหละนะ หมาป่านี่ จะทำให้รู้ว่าหมาป่าที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะโอ้โหดูดิ ตัวบ้าอะไรเนี่ยเท่จังเลยไปเดี๋ยวเราหาอาหาร buff เพื่อความแข็งแกร่งของเราดีกว่านะ เราต้องได้รับสารอาหารหน่อยละ หาสารอาหารก่อน ต้องการสารอาหารนะมีสารอาหารอยู่แถวนี้หรือเปล่าปลาปักเป้าไอปลากระโฮบินได้นะเราน่าจะยังสู้ไม่ได้นะตอนนี้เรายังเด็กเกินไปที่จะสู้กับมันลืมบอกไปตอนนี้ก็มีพี่นามูลมาด้วยนะพี่นามูลเล่นเป็นปักเป้าเหรอ <laughs> ปลากระโฮบินได้เหรอ
นึกว่าจะอยู่แบบไร้ตัวตน
อืม ไม่ไร้ตัวตนหรอกที่รักเขารักเธอขนาดนี้เธอก็อยู่ในใจเขานี่แหละ
君の虜になってしまえ。
ในระหว่างที่ผมกำลังหาอาหาร buff อยู่ทุกคนก็ช่วยกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะจ๊ะทุกคนจุ๊บเชื่ออัพนะอย่าลืมนะนะขอกดไลค์เยอะๆได้ไหมไลค์เยอะๆกำลังใจเยอะๆได้ไหมนะนะดูแล้วก็ต้องกดไลค์หน่อยนะ <laughs> ไม่กดไลค์เนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยคืออะไรไม่รู้นะ โมโห โอ้โหกินอาหาร buff ไปตอนนี้เราได้อาหาร buff แล้วนะเราได้อาหาร buff มาแล้วแต่ทุกคนกดไลค์ยังนะอย่าลืมนะเออ เหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้นะเราดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นตัวอะไรโอ้เหี้ยแม่งตัวใหญ่ เป็นตัว tier ห้าอันตรายเกินไปที่เราจะล่าเหมือนว่าตัวเรานี่ค่อนข้างเป็นอิสระเลยฮะแบบมัน มันตัวเล็กแล้วมันวิ่งเร็วอ่ะมันอิสระมากเลยอ่ะมันรู้สึกดีจังเลยไอฟรีแล้วอ่ะเออตัวเธอโคตรอ้วนเลยดูตัวเขาผอมเพรียวเธอดู
ดูน่ากิน โคจิตะ
<laughs> ว้าย ตอนนี้โตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วเธอดูความเท่ ไปห้องห้องห้อง
อืม
<laughs> เสียงเธอโคตรโคตรทุเรศเลยยายา <laughs> เสียงอะไรน่ะ เธอเหมือนเขาจะเห็นเหยื่อ อ่า อ่าเร็วซีมาแล้ว ปัง อืมไปไหนละ
เฮ้ยโดนช็อต
เขานี่แหละช็อต
คืออะไรอ่ะ
เขาช็อต
อ๋อสับสนมันงง
เหยื่อของเรา ได้เหยื่อแล้ว เรียบร้อยเธอฆ่าเหรอทำไมเธอได้ฆ่าเขาเป็นคนกัดไม่ใช่เหรอ เธอลัดคิวเธอลัดคิวพี่มินาลัดคิว
เขากัด
เอาละลงน้ำวู้ฮู้ อืม ว้าวว่ายน้ำได้นะ เราเป็นหมาน้ำหมาน้ำเธอว่ายว่ายแข่งกันไหม
พุงได้ด้วย
เขาก็พุ่งได้นี่เขาก็พุ่งได้ว่ายแข่งกันไหมว่ายแข่งกันไหม
เอามาดิเอามาเอาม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 า
เอาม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 าว่ายแข่งกันดิ มา หนึ่ง สอง สามเอ้ยปิว <laughs> ไปแล้วโอ้โหแข่งกันไหมล่ะเอ้าปลากับหมาใครเร็วกว่ากันล่ะรู้จักเปล่าหมาเป้าหมาเป้า <laughs> ใช่ใช่เขาก็เริ่มหิวแล้วหาเหยื่อกันดีกว่า เฮ้ยเกือบได้เหยื่อตัวใหญ่แล้วไงเธอ ไปเราไปหาล่าเหยื่อกันดีกว่า ล่าเหยื่อเยอะๆเลย อุ๊ย ปิงอะสู้ไม่ไหวอะ ถ้าโดนตีเราเราชิบหายเลยอะ อยากวัดไหมเธอเธอ
กลัวเหรอ
เธอไปกัดมันให้มันหลอนก่อนได้ไหมโอ้ตอนนี้โตละ เอาเป็น อันนี้แล้วกัน มาหนึ่ง ไปเธอลงไปกัดให้มันติดติดสถานะก่อนได้ไหม
เมื่อกี้เห็นมันเดินขึ้นมา
ใช่ใช่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว อยู่นั่นแหละเขาว่า ไม่ก็ออกมาทางริมน้ำแล้วอ่ะ
ไม่มี
หายไปไหนวะ
เออ
สายชาร์จตั้งนานอ่ะ นี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่มันแอบอยู่
มันรู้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 
เรียบร้อยสองทีตายเลย อ่ะเขาเหลือให้เธอแปดอันไปต้องไปหาเพิ่มแล้วเราหิวมากเลยตัวเรา
ถ้ามันแบบ
มันจะได้กินเหยื่อตรงนู้น โอ้คนละทอดเด็กเธอเธอคนละทอดเด็ก
กำลังไปกำลังไปเมื่อกี้ล่าไอ้
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ อ่า อ่า
<chuckles>
แล้ว เฮ้ยหมาป่าใหม่นี่หว่า อืม กินหมาป่าใหม่ดีกว่าเธอ อร่อยกว่าคาบเนื้อได้ด้วยคนละทอสล่าไปเราคาบเนื้อไปไม่ได้ไง ได้ตั้งเยอะอะหมาป่าใหม่อะมันยังเป็นวัยรุ่นไง วัยรุ่นหรือไม่รู้วัยอะไรล่ะ กดแซดค้างเพื่อเพิ่มพลัง บรืน บรืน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 อืมอืมอืมเรียบร้อยระเบิด ไคมูนโคตรโหดอะตอนนี้ เขาลงไปกดเปลี่ยนสภาพอากาศอะทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ตอนนี้ลมพายุเข้า
เฮ้ยอยากกินไอ้ตัวแดงๆเนี่ย
<laughs> ฮะตัวไหนโอ้โหใหญ่ไปนะ เธอเขาเจอหมาใหม่อีกหนึ่งตัวแต่ว่ามันยังเด็กอยู่อะปล่อยมันไปเนาะ
ปล่อยมันไปให้มันโตก่อน
เฮ้ยเธอเขาเจอตัว tier สี่น่าอร่อยด้วยมาดูดีตรงนี้ เราเป็นสัตว์ล่าเนื้อนะมา ห้อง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 
มันลงไปแล้ว
ห้อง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 
ทำไมมันอืดจังวะ
ห้อง ห้องเฮ้ยเธอเธอกัดโดนเขาโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวเจจ่อยไม่มีประโยชน์เลย
เธอกัดเขาอ่ะ เขาโดนหางฟาดไปหนึ่งทีอ่ะเกือบตายอ่ะ
อุ๊ย ไอตัวสีฟ้า
เนื้อมันเยอะมากเลย มันยังเด็กอยู่นะมันไม่อร่อยนะ
ตัวสีฟ้า
<laughs> อ้าวแดงเดือดแบบนี้มึงตายไอ้เหี้ย <laughs> มันแดงเดือดแบบนี้เราล่าทุกคนเลยเธอ ไปเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อเพิ่มกันดีกว่านะท่านผู้ชม เธอเขาเห็นเหยื่อตรงนู้นอ่ะ มันเป็นตัวที่บินได้สีแดงๆหน่อย กำลังไปดูตอนนี้ นี่ไงนี่ไงมันบินอยู่มันเป็นหมาใหม่เธอหมาใหม่ อยากกินหมาใหม่ <laughs> โอ้ตรงนี้โคตรชุลมุนวุ่นวายเลยอ่ะ เธอมีเห็บวิ่งมาด้วยเห็บเห็บมาแล้วมีเห็บข้างล่างมีเห็บอยู่ใกล้ๆทีเล็กอ่ะ มีไหมเห็บแดงๆอ่ะ <laughs> แล้วไอ้เห็บแดงๆนั้นหายไปไหนวะ อุตส่าห์ว่าจะกินเห็บสักหน่อย เธอเธอหมาหมาเงาหมาเงา หมาปีศาจ แม่งบินหนีขึ้นไปแล้วอ่ะ เกือบได้กินแล้วอ่ะ ผมบินโคตรเร็วเลยว่าแต่เฮล มึงอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ยฮะ อืม เอ๊ะ แดกแม่งเลย เฮ้ยมีเสือสมิงสมิงโก้ด้วยเธอตรงนี้ แดกเสือแม่งเลยเฮียแม่งเสือสัตว์ ปัง อืม อืมอืมอืม อืม อ่า เสือมันปีนกำแพงได้อ่ะ เอ๊ะมันไม่ลงมาเลย มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มาเสือกับหมา เสือกับหมา ตอดเปียงเปียง โอ้ย เชี่ยฟ้าผ่า อืม เฮ้ยเขาจะตายเขาจะตาย อ่า ติดเลือดออกเยอะมากตอนนี้ ฟ้าผ่ารัวๆเลยตัวเขา เฮ้ยตอนนี้สองร้อยปีแล้วโอ้ยเฮียภารกิจกูสำเร็จก่อนตายแล้วแหละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมส่วนอยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะท่านผู้ชมคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับเมื่อกี้เสือตายแล้วนะพี่มีนาไปกัดใช่ไหมเธออ่าพี่มีนาไปกัดเสือตายแล้วโอเคเอาเป็นว่าเราแก้แค้นสำเร็จด้วยเฮียกูไปแล้ววู้